ตอนที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เยี่ยมเยือน ชายวัยกลางคนคนหนึ่งยืนอยู่ข้างนอกพร้อมกับชายชราอีกคน ชายชราชะโงกหน้ามองเข้ามาข้างในแต่กลับไม่กล้าเข้ามา ส่วนชายวัยกลางคนยืนเอามือไขว้หลังเห็นได้ว่าสีหน้าประหม่า พวกเขาดูออกว่าชายชราเป็นบ่าวรับใช้และชายวัยกลางคนเป็นเจ้านาย เพียงแต่เขาไม่รู้จักสองคนนี้ แล้วสองคนนี้มาหาคุณชายเฟิ่งที่นี่ได้อย่างไรกัน หรือว่ารู้จักกับนายท่าน ตู้ฟานกับคนอื่นๆเดินเข้าไปหาพอมาถึงประตูใหญ่ พวกเขาส่งสายตาให้หลิงวา ส่วนตนเองก็ยืนอยู่ข้างๆ เลิงวาก้าวเข้าไปถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ไม่ทราบว่าท่านทั้งสองมาหาใครหรือ ชายชรามองเด็กหนุ่มอ่อนโยนตรงหน้า เขาชะงักเล็กน้อยก่อนหันไปมองเจ้านายของเขาแวบหนึ่ง ได้หันกลับมาถามว่าพ่อหนุ่มน้อยคนนี้ คุณชายเฟิ่งมาถึงแล้วหรือยัง พวกเราเป็นคนตระกูลเศร้า ท่านนี้คือผู้นำตระกูลของเราเดิมทีได้รับคำสั่งจากบรรพจารย์ของเรา หาที่พักให้กับคุณชายเฟิ่ง พอได้ยินว่าประตูจวนเปิดแล้วจึงอยากมาเยี่ยมเยียนสักคน เลิงวายิ้มอย่างอ่อนโยนที่แท้ก็อย่างนี้เอง เขามองทั้งสองก่อนตอบว่านายท่านของเรายังมาไม่ถึง นายท่านสั่งให้พวกเราล่วงหน้ามาดูที่พักก่อน อ๋อ ที่แท้คุณชายเฟิ่งจิวก็ยังไม่มา ชายชราเอ่ยก่อนยิ้มถามอีกว่า ไม่ทราบว่าพ่อหนุ่มน้อยชื่ออะไรหรือ ใบหน้าของเลิงวาประดับรอยยิ้ม ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางฤดูใบไม้ผลิ บุคลิกของเขาอ่อนโยนสง่างามทำให้คนไม่กล้าดูแคลน เขามองชายชราก่อนตอบว่าข้าแซ่เลิงเป็นพ่อบ้านในจวนนี้ ชายชราประหลาดใจรีบประสานมือคารวะที่แท้ก็คุณชายเลิงก็เป็นพ่อบ้าน เสียมารยาทแล้วอายุยังน้อยก็ได้เป็นพ่อบ้านแล้วเห็นได้ว่าไม่ธรรมดา พ่อบ้านเลิงไม่ทราบว่าคุณชายเฟิ่งมาถึงเมื่อใดหรือ ชายวัยกลางคนถามขึ้นเรื่องนี้บอกแน่ชัดไม่ได้ ต้องดูว่านายท่านจะจัดการอย่างไร เลิงวาตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ชายวัยกลางคนจึงตอบว่า ในเมื่อเป็นอย่างนี้พวกข้ากลับไปก่อนแล้วกัน ข้าเอาของขวัญเล็กๆน้อยๆมาด้วย รบกวนพ่อบ้านเลิงรับแทนไว้ก่อน เขาพยักหน้าพ่อบ้านชราจึงเอาของขวัญออกมาจากถุงฟ้าดินยื่นให้ เลิงวายิ้มยิ้มได้ข้าจะบอกนายท่านให้ว่าผู้นำตระกูลเศร้ามามอบของขวัญนี้ให้ ได้ยินอย่างนี้ชายวัยกลางคนยิ้มยิ้มหลังจากประสานมือคารวะ ก็ค่อยพาชายชราจากไป ประตูใหญ่ปิดลงพวกเขาเดินกลับเข้าไประหว่างนั้นตู้ฟานเอ่ยขึ้นว่า ที่แท้คนของตระกูลเศร้าเป็นคนหาจวนไว้ให้เพียงแต่บรรพจารย์ของพวกเขาเป็นใครกัน เอาไว้รายงานให้นายท่านทราบก็พอ ตอนนี้มาทำงานตามที่แบ่งหน้าที่ไว้เมื่อกี้เถอะ เลิงวาพูดกับพวกเขา ตู้ฟานกับกูโม่อยู่ที่นี่ วางไข้กลแบบง่ายบริเวณรอบๆ พวกเราจะไปรับนายท่านกับคนอื่นๆมาที่นี่ ได้ทุกคนรับคำก่อนจะแยกย้ายกันไปทำงาน ในอีกด้านหนึ่งชายวัยกลางคนเมื่อครู่นั่งอยู่ในรถม้า ส่วนชายชรานั่งอยู่ด้านนอก เขาสั่งให้คนขับรถกลับจวนก่อนจะถามขึ้นว่าผู้นำตระกูล คุณชายเฟิ่งผู้นั้นเป็นใครมาจากไหนกันแน่ ท่านบรรพจารย์ถึงได้ให้พวกเราหาที่พักแบบนี้ไว้ให้เขา สิ่งที่ท่านบรรพจารย์ส่งมาไม่ได้บอกรายละเอียด ข้าส่งคนไปสืบแล้ว หากไม่มีอะไรผิดพลาดไม่นานก็จะรู้เอง ชายวัยกลางคนนั่งพิงลังก่อนพูดอีกว่า แต่เรื่องที่มั่นใจได้ก็คือคุณชายเฟิ่งผู้นี้ไม่ธรรมดา เจ้าดูสิคนนั้นสิวรยุทธ์พวกเขาไม่ได้โดดเด่นมากแต่ไม่ได้อ่อนแอ หนำซ้ำแต่ละคนบุคลิกไม่ธรรมดา เทียบได้กับคุณชายตระกูลใหญ่คุณชายเฟิ่งคนนี้เกรงว่าจะโดดเด่นยิ่งกว่า ชายชราถามว่าอย่างนั้นวันนี้พวกเราไม่ได้พบคุณชายเฟิ่งพรุ่งนี้จะมาอีกหรือไม่ ตอนที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า กลับที่พักเกรงว่ามาแล้วก็คงไม่ได้เจอเขา ชายวัยกลางคนเอ่ยขึ้นก็ถอนหายใจเบาๆบอกว่า ในเมื่อวันนี้ไม่ได้เจอคงต้องรอดูว่าภายหน้าจะมีโอกาสนั้นหรือไม่ รถม้าขับเคลื่อนออกจากซอยผ่านไปไม่นานเลิงวากับลัวอี เดินออกมาจากซอยเส้นเดียวกันตั้งใจจะไปรับเฟิ่งจิ่วกับคนอื่นๆกลับจวน เวลานี้เซียนหยวนโม่เจอกับเฟิ่งจิ่วกำลังพูดคุยสัพเพเหระกันอยู่ในหอน้ำชา พลางชมทิวทัศนียภาพอันคึกคักด้านนอก เฟิ่งจิ่วพูดขึ้นมา เอาไว้ข้าจะสั่งให้คนทำรถม้าสักคันแล้วให้กวางวิญญาณสองตัวลาก จะให้ดีเอาใหญ่ๆแล้วก็ตกแต่งครบครันหน่อย สั่งให้หุยหลางไปทำก็พอแล้วเซียนหยวนโม่เจอว่า ก่อนหันไปมองหุยหลางที่อยู่ด้านหนึ่งหุยหลางได้ยินพวกเขาคุยกันก็รีบรับคำขอรับนายท่านกับพูดหมอวางใจเรื่องนี้มอบหมายให้ข้าไปจัดการก็พอ รอทุกอย่างเข้าที่เข้าทางจนพวกเจ้าคุ้นเคยกับที่นี่ ต่อไปพวกเราจะพักที่นี่เพื่อฝึกวรยุทธ์เฟิ่งจิ่วยกน้ำชาขึ้นมาจิบก่อนบอกว่าเอาไว้ผ่านไปช่วงหนึ่งค่อยเตรียมออกไปฝึกฝนข้างนอกเพื่อพัฒนาพลังต่อสู้ขอรับเจ้าค่ะพวกเขารับคำเห็นพวกเขาสองคนพูดคุยสัพเพเหระกันอยู่ตรงนั้นเลิงซวงอุ้มห้าวเอ๋อมองถนนใหญ่ด้านนอกกระทั่งผ่านไปไม่นานก็เห็นเลิงวากับลัวอีเดินมาทางนี้นายท่านเลิงวากลับมาแล้วเฟิ่งจิ่วกับเซียนหยวนโม่เจ๋อมองลงไปข้างล่างเห็นเลิงวาสาวเท้าเร็วๆเดินมารู้สึกว่าตั้งแต่พวกเขาล่วงหน้าไปสำรวจเส้นทางจนถึงตอนนี้ก็ใช้เวลาไม่นานดูท่าจวนหลังนั้นคงไม่ได้อยู่ห่างจากที่นี่มากน่าจะเดินทางได้สะดวกไม่นานเลิงวาก็ขึ้นมาที่ชั้นสองนายท่านเจ้าตำหนักเลิงวาประสานมือคารวะก่อนรายงานว่านายท่านพวกข้าหาจวนเจอแล้วเทียบกับจวนหลังเดิมของพวกเราแล้วประณีตหรูหรากว่ามากหนำซ้ำบริเวณที่ตั้งของจวนหลังนั้นยังถือเป็นที่ดินทองคำด้วยที่นั่นค่อนข้างสงบไม่มีคนนอกเดินเพ่นพ่านเลิงวาอธิบายก่อนจะเงียบไปเล็กน้อยแล้วเอ่ยต่ออีกว่าจากที่พวกข้าไปสอบถามมาเรียกได้ว่ามีผู้มีอำนาจในเมืองล้วนอาศัยอยู่ในแถบนั้นอีกอย่างเมื่อครู่ผู้นำตระกูลเศร้านำของขวัญมาเยี่ยมถึงที่แต่พอไม่ได้พบนายท่านเขาจึงกลับไปก่อนฟังจากที่พวกเขาพูดพวกเขาเป็นคนช่วยเราหาจวนโดยที่รับคำสั่งจากบรรพจารย์ของพวกเขามาอีกทีเฟิงเจียวชะงักงันบรรพจารย์สีหน้าของเธอดูแปลกๆเธอมองเซียนหยวนโม่เจอท่านว่าบรรพจารย์ที่พวกเขาหมายถึงใช่ซื่อเสวียหรือไม่น่าจะเป็นเขาเขาเคยบอกไม่ใช่หรือในเมืองสี่ทิศนี้มีคนของตระกูลเขาอยู่เซียนหยวนโม่เจอตอบเสียงเนิบก็จริงซื่อเสวียอายุกี่ร้อยปีแล้วแค่ใบหน้ายังคงความเป็นชายวัยกลางคนอยู่เท่านั้นฉะนั้นข้าจึงมักรู้สึกว่าเขาอายุสี่สิบห้าสิบปีอยู่ตลอดเธอยิ้มยิ้มก่อนส่ายหน้าบอกว่าจู่ๆพวกเราก็ได้ศิษย์ที่อายุไม่น้อยมาสองคนนับว่าลดความยุ่งยากให้พวกเราได้มากจริงๆในเมื่อหาที่พักได้แล้วพวกเราก็กลับไปดูกันก่อนเถิด จะได้ดูด้วยว่าในจวนขาดเหลืออะไรหรือไม่เซียนหยวนโม่เจอเสนอนายท่านเจ้าตำหนักพอต้องเดินไปไกลจากที่นี่พอสมควรฉะนั้นตอนมาให้หลัวอีไปซื้อรถม้ามาหนึ่งคันพวกท่านนั่งคุยกันก่อนอีกเดียวเขาก็น่าจะมาถึงแล้วเดิงวาอธิบายพลางชะเง้อมองลงไปที่ถนนข้างล่างอย่างไรเสียเนี่ยก็เป็นเจ้านายทั้งสองท่านหากขี่กระบี่บินว่อนมาในเมืองเช่นนี้คงสะดุดตาไม่น้อยแต่หากมีรถม้าก็ไม่เหมือนกันแล้วพวกเขาสามารถนั่งรถม้ากลับไปได้จะได้ประหยัดเวลาและสะดวกสบายมากขึ้นด้วย